พวกเราก็พูดอะไรได้ไหมล่ะเขาเล่นกันอย่างเงี้ย เอาจริงไม่ร้องเพลง ก็ดูได้นะ เล่นแบบนี้กันทั้งคอนก็ได้นะ พวกเราชอบไง ไมเคิลก็มาพี่ไมเคิลแจ็คสันก็มาจ้า ไมเคิลแจ็คสันเขามาพร้อมผู้ช่วยเขา แค่โยนขวดอะ FC ยังนั่งดูนั่งเฮอะเอาสิเอาสิ ดูความที่เรารักเขาอะแค่นี้พวกเราก็ดู ในหน้าจอเขาบอกจริง ๆ ไม่ต้องให้น้องเล่นคอนเสิร์ตก็ได้ ไม่ต้องให้น้องร้องเพลงหรอกมันเหนื่อยนั่นแหละ นั่งโยนขวดหยอกกันไปหยอกกันมาเล่นกันไปเล่นกันมา FC ชอบกันเฉย น้องประมาณว่าน้องบอก น้องร้องเพลงเต้นกันร้องเพลงหอบแฮกแฮกพี่ FC ยังเฉย ไม่เท่ากับน้องหยอกกันหรือเล่นกันอยู่บนเวที ก็เอ็นดูอยู่ จริงๆ จะให้น้องร้องเพลงกลัวน้องเหนื่อยไงก็เล่นกันแบบนี้แหละ นั่งก็ได้ นั่งข้างๆกันแล้วก็โยนขวดทั้งคอนนั่นแหละ ให้มันรู้แล้วรู้แรด คือแบบไม่ต้องเล่นอะไรมากมายอะไรอย่างงี้ คือแบบแค่นั้นแหละ พี่ FC ก็ดูจ้ารักเขา
มันจะติดสีดำข้างหลังแบบที่น้องปายนั่งแบบนี้เห็นไหมถ้าน้องปายนั่งอยู่ที่ฉากสีดำ นะครับ มันก็จะมืด นะพอเราเร่งไฟไปเห็นไหมครับหน้าน้องปายก็จะขาวเวอร์ นะครับเราก็ต้องลดแสงเพื่อให้หน้า subject คือหน้าของศิลปินเนี่ยอยู่ในระดับแสงที่พอดีใช่ไหม พออยู่ในระดับแสงที่พอดีฉากจะมืดนะครับจริงๆแล้ว ศิลปินไม่มืดหรอกแต่ว่าฉากมืด นะครับฉากจะมืด นะครับเพราะว่า ด้านหลังฉากไม่มีไฟสีไม่มีไฟ back ย้อนกลับมาที่จะทำให้เราเห็น shape ของศิลปินนะครับ แอดขอโหวตกกหูนะคะแอดเดี๋ยว ไม่มีโหวตครับ ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะฮะเดี๋ยวผมต้องดูมุมศิลปินก่อนต้อง save ด้วยฮะ มุมนี้จะอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อนขอดูก่อนนะ ไม่ค่อยอยากตัดแคบมากตอนที่นุก นั่งเท่าไหร่นะครับ สีบนเวทีออกชมพูป่ะ ทำไมหมูไอ้หนาวไม่ใช่ ไอ้หมูออกไว้เป็นชมพูไปหน่อยอ่ะ หมูแก้ใหม่ดิ หมูแก้ไม่ได้เลยไว้อะ เช็คกระจอเช็คอะไรไม่ได้เลยเหรอ อ่ะลองเช็คใหม่ดิ เช็คกระจอดิ มาโดนไฟอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เช็คใหม่ เอาแสงลงเอาเนี่ยอันนี้ค่อยข้าวเนี่ย พอค่อย แค่นี้ วันนี้นักดนตรีมาช้ากว่าศิลปิน นักดนตรีมารอแล้วแต่ว่าเรายังเซตเครื่องดนตรีไม่ได้แล้วเครื่องดนตรีเราวางไว้ด้านล่างด้วยนะครับเพราะว่าเวทีมัน แค่เวทีมันเขาเรียกว่าความลึกของเวทีมันไม่เวทีมันกว้างแต่ความลึก ของเวทีมันน้อยนะครับเป็นไม้กระดานแผ่นเดียวน่าจะประมาณ2 เมตร 40นะครับ แต่ว่าเวทีเล็กแค่ไหนก็ ไม่มีปัญหาเนาะ FC ออมแอมนาทีค่ะอ๋อสองคนน่าจะยังไม่มานะฮะโอ้ ไมเคิลแจ็คสันครับ ตอนนี้ผมพากไปก่อนเนาะ เวทียาวแต่ไม่กว้างใช่ครับเวทียาวแต่ไม่ลึกครับเขาเรียกว่าเป็นความลึกดีกว่าจะได้เข้าใจกันนะฮะ นี่ฮะ เวทีเล็กค่ะแอดอ๋อ ไลฟ์เสียแป่งมีเสียงน้องค่ะอ๋อเดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงดูนะ ว่า คุณอยากได้ยินเสียงน้องใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะฮะ แสดงว่าเสียแปงอยู่ใกล้มาก นะครับ ข้างหลังน้องเป็นทางเดินกลัว น้องตกมันมืด เวทีแคบ จะแสดงกี่โมงคะ ในกลุ่มปิดประมาณ สามทุ่ม 15เนาะน่าจะเป็นออมแอมขึ้นแล้วก็นุกปลาย 4 ทุ่ม นะครับ ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้ค่ะแอดเล่นแบบนี้ <laughs> อันนั้นต้องปล่อยข่าวครับ ยืนคนเดียวมันก็ดีแต่ยืนคู่น่ารักมากอ๋อแอดเขาคิดถึงกันใช่เปล่าอันนั้นไม่รู้นะฮะ เสียอยู่หน้าเวทีค่ะอ๋อถ้าอยากได้ยินเสียงก็ ไปที่ของเสียเนาะไล่ของเสียนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย ผมดึงซาว มาจาก รอปล่อยซาวของวงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอปล่อยซาวของวงแล้วนะครับแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค ดูแบบนี้3 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ สวัสดีคุณยายหมวย เสียแปงไลฟ์ที่ไหนคะไม่เห็นขึ้นเตือนเลยน่าจะเป็นเพจน่าจะเป็นที่หน้า Facebook ของเสียแปงหรือเปล่านะครับ แอดมีจอให้คุณมนตรีอ่านเม้นไหมคะ ไม่มีครับเต็มที่นะครับวันนี้ครับ